สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ มาพบกับองค์แรกเลยครับ เป็นพระเนื้อดินภาคเหนือ เก่าแน่ครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นอุปคุตครับ กรอบจะมองมองหน่อยฮะ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ รุ่นสร้างศาลา องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตา ปูเอี่ยมแม่ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่เก่าเลยครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโบ้ยครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด ออกวัดไหนไม่ทราบนะ ไม่ทราบ ออกวัดไหนครับ ข้างหลังเป็นยันอย่างนี้ครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระกริ่งหล่อโบราณครับ เก่ากึกเลยครับ พระของผมพระบ้านบ้านครับ ได้มาจากบ้านบ้านเลยผมคัดมาอย่างดีเลยครับ เก่าแน่ครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระขุนแผน ไม่ทราบที่ครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่ง เนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะครับ แต่จะสึกๆหน่อยนะครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกรุ่นแรกครับ แต่พระก็โดนล้างมานะครับ พระบ้านๆเดิมๆเลยครับ องค์นี้ขอสามพันครับ เป็นหลวงพ่อทารุ่นแรกครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเงิน ไม่รู้ออกวัดไหนครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นอุปคุต เก่ากึกเลยครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ครับ ชมองค์ต่อไปเลยครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สุข วัดโพไซทองครับ ไม่รู้รุ่นไหนนะครับ เป็นพระหล่อโบราณครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นเตาเตารีดหลวงปู่ทวดครับ พระทั้งตั้งอิ่งเดิมๆเลยครับ พวกพี่ๆดูกระแสโลหะก็น่าจะรู้นะครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระหุ้มบาท เนื้อตะกั่วเก่าครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ครับ แต่ความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับ เก่าแน่ครับ องค์นี้ขอสองพันครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่หน่อยนะครับ ไม่รู้ออกวัดไหน เป็นพระหล่อโบราณครับ คราบดินคราบทรายยังอยู่เลยครับ องค์นี้ขอสี่พันครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์บีครับ พระยังสวยอยู่เลยครับ องค์นี้ขอ สามพันห้าครับ และมาพบกับองค์สุดท้ายครับ เป็นขุนแผน ยุค ยุคเก่าๆครับ น่าจะอายุหลายปีอยู่นะครับ หลายร้อยปีเลยนะผมว่านะ จากสันนิษฐานจากผมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่เก่าแน่ พระบ้านๆเดิมๆมาเลยครับ องค์นี้ขอสี่พันห้าครับ อ๋อยังมีอย่างครับเป็น แหวนเนื้อกะลา เป็นหัวแหลมนะครับ อันนี้ขอหกร้อยครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ วันนี้ก็ ขอบคุณครับ